การพัฒนาการศึกษาให้เท่าทัน เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกด้านทั่วโลก ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งจะนำพาไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของการพัฒนาประเทศ วันนี้ภาครัฐ โดยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ผนึกกำลังภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมดำเนินโครงการประชารัฐด้านการศึกษาพื้นฐาน และการพัฒนาผู้นำ เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับมาตรฐานการศึกษาของประเทศในทุกมิติ พร้อมนำประเทศไทยสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน และก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการศึกษาเทคโนโลยีแห่งอนาคตในภูมิภาคอาเซียน แนวทางดำเนินงานการศึกษาพื้นฐานและการพัฒนาผู้นำภายใต้โครงการประชารัฐประกอบด้วย พัฒนาระบบข้อมูลการศึกษาของโรงเรียนที่เปิดเผยสู่สาธารณะ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานต่างๆ และภาคเอกชนที่สนใจ สามารถพิจารณาสนับสนุน และติดตามผลได้อย่างใกล้ชิด พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล เพื่อให้สถานศึกษาได้เข้าถึงองค์ความรู้ และมาตรฐานการศึกษาจากทั่วโลก พัฒนาหลักสูตร การเรียนการสอน การรวบรวมสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง การฝึกให้นักเรียนมีการคิดวิเคราะห์ มีคุณธรรม จริยธรรม และการมีจิตสาธารณะ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำและธรรมาภิบาลให้กับผู้นำสถานศึกษา พัฒนาครูผู้สอนให้เป็นผู้แนะนำและอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ด้วยตนเองของนักเรียน สร้างแรงจูงใจให้กับผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งเป็นภาคส่วนที่สำคัญเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เชิญชวนสถาบันการศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาทั้งในและต่างประเทศที่มีความเชี่ยวชาญเข้าร่วมพัฒนาการศึกษา ยกระดับทักษะความสามารถด้านภาษาอังกฤษของนักเรียน ส่งเสริมและพัฒนาคนรุ่นใหม่ อีกทั้งมีการเตรียมหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในการร่วมพัฒนาศูนย์การศึกษาเทคโนโลยีแห่งอนาคตในระดับภูมิภาค เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนงานวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง ภายใต้โครงการประชารัฐที่ระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อดำเนินการอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ร่วมเป็นหนึ่งเดียวในการยกระดับมาตรฐานการศึกษาของประเทศ ในวันนี้จึงไม่เป็นเพียงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แต่ยังเป็นการวางรากฐานที่เข้มแข็งให้กับเยาวชนของชาติ ให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไปในวันข้างหน้าอย่างเท่าทัน นำมาซึ่งความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนกับประเทศไทยของเราต่อไป